ครับผมคลิปนี้ก็จะมาต่อนะฮะ ทะเบียนรถนะครับนะ เป็นป้ายนะครับป้ายเหลืองนะครับนะเป็นรถสาธารณะนะครับนะ นี่ก็อยู่ขนส่งนะคลองสี่นะ ไปเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนมียังไงบ้างครับ
ติดต่อได้เลยครับสวัสดีครับ แวะกี่กันตั้งกี่โมงครับ ขึ้นไปชั้นสองเลี้ยวซ้ายสองช่องแรกครับ ชั้นสองเลี้ยวซ้ายสองช่องแรกครับ
ต่อ
อ่าพี่ทำอะไร
ต่อทะเบียน
ต่อภาษีเหรอ
ครับ
ปิดบัญชียัง
ทันนะครับผม
ไม่รู้เพราะพรบยังไม่ซื้อใบตรวจรถมีแล้วหรือยังเนี่ย
ยังครับ
จบ
นะครับเดี๋ยวเขาให้เอารถ ไปตรวจนะฮะนะเอาไปตรวจก่อนครับ ครับ ให้ออกมาจากตึกนะครับนะตึกขนส่งนะตึกตึกหลักจะอยู่ตรงตรงนี้นะครับนะออกมาเสร็จเนี่ย ให้เราไป ตึกโน้นเห็นไหมโน่น หลังคาสีเขียวนะฮะนะตรงนู้นนะครับนะ ไปต่อไอ้ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบรถนะครับผมไปไปดูกันครับ นะครับอันนี้ตึกหลักนะครับผมอ่า โน่นครับอ่าให้เราไปตึกสีเขียวนะครับเพื่อที่จะไป ตรวจสอบรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมไปครับ ตึกเขียวใช่ไหมครับนะ ครับผม ครับ ตึกม่วง โอ้ไอ้ที่คาดสีม่วงๆเลยพี่ ครับผม ครับไอ้รถสาธารณะ ครับผมครับ เราไม่รู้นะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า เขาไปตรงไหนนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ พี่ครับมอเตอร์ไซค์ไปตรวจที่ไหนครับพี่
ต่อท้ายมอไซค์นู่นน่ะ
ตรงนู้นตรงปลายนู้นใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับผม ครับผมขอบคุณครับ บอกให้มารอตรงนี้นะครับผม ครับทีนี้ก็มารอลุ้นครับดูซิว่า นี่จะผ่านไหม <laughs> เบาะนะฮะไม่รู้ว่าเบาะจะผ่านหรือเปล่านะฮะ ตามลุ้นกันครับผม ไม่รู้จะยังไงนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับผมฮะ กรณี โอนรถนะครับ โอนรถนะต้องมาตรวจที่นี่นะครับ หรือว่ารถป้ายเหลืองนะครับผมจะต้องเข้าตรวจสอบโดยกรมขนส่งครับ
เก้าเก้าสี่สามค่ะ เก้าเก้าสี่สาม
นะครับ ให้เรามาเอาเอกสารนะครับนะจะอยู่ตรง บริเวณนี้นะครับนี่ยื่นเอกสารนะครับ เป็นขนส่งนะครับคลองคลองหลวงนะครับคลองสี่นะหลังจากที่เราเข้ามานะครับ ต่อรถเป็นสาธารณะนะครับให้เราเข้ามาตรวจสภาพรถก่อนนะครับนะก็จะตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่กรมขนส่งนะครับนะมาเสร็จให้เรา ยื่นเอาเอกสารนะครับนี่ขอเอกสารตรงนี้นะครับนะแล้วก็ให้พี่เจ้าหน้าที่เขานะครับผมนะ พี่พี่เขาจะตรวจสอบรถให้นะครับผมนะ เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ ครับผมหลังจากเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบเสร็จนะครับเขาจะยื่นเอกสารให้เรานะครับนี่ตรงด้านข้างนะครับเห็นไหมฮะนี่ตรงนี้นะนี่ก็ให้เรานั่งนั่งรอนะครับ นี่มีเว้นระยะห่างนะครับช่วงนี้นะครับผมนะก็ให้เรานั่งรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผม รอก่อนรอรอรอเขาเรียกชื่อนะครับจากนั้นเจ้าหน้าที่จะเรียกให้เรารับเอกสารตรงนี้นะครับนะแล้วให้เราเอาไปที่ตึกหลักด้านหน้านะครับผมเพื่อที่ไป ชำระเงินค่าภาษีนะแล้วก็ ทำพรบนะครับโอเคครับไปตามไปดูกันต่อหลังจากได้เอกสารนะครับมาจากที่ตรวจสภาพรถนะครับหลังคาเขียวๆนะรั้วสีม่วงๆนะให้เราเอามายื่นที่ตึกนี้นะครับเพื่อชำระค่าภาษีรถนะครับเพราะว่ารถเราตรวจผ่านแล้วนะครับ เบาะขาดผ่านนะครับผ่านขาดนิดหน่อยนะไม่ได้ขาดเยอะนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะทีนี้ ก็ให้เราเอาเอกสารมายื่นนะครับนะแล้วก็ชำระค่าภาษีแล้วก็น่าจะต้องจัดทำพรบด้วยนะครับ จะหมดกี่บาทตามไปลุ้นกันครับนะ ตามไปลุ้นกันนะครับผม มา ก็นะครับอันนี้หลังจากเราตรวจเสร็จทำพรบต่อขอต่อพรบได้นะครับ
พี่ไปซื้อพรบก่อนแล้วมารับบัตรคิวกับผม
โอเคครับผม
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากได้นะเขาบอกให้ไปซื้อพรบนะครับ แล้วก็ หาดูนะครับของอะไรก็ได้นะพรบนะครับพรบครับ ให้เราเอกสารมายื่นนะฮะตรงพรบนะครับหลังจากนั้นค่อยไปเอาบัตรคิวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะตามไปลุ้นนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับนะพรบนะหลังจากนั้นให้เราเอาเอกสารตัวนี้มายื่นนะครับ ขอรับบัตรคิวนะครับ
มายื่นเลยครับมายื่นเลยครับ
ครับ ครับผม ช่วงโควิดนะครับนะก็ต้อง เว้นระยะห่างนะครับด้านในแออัดนะครับมารอด้านนอกนะคิวที่ได้สอง บี สองหกหกนะครับนะ เดี๋ยวรอเขาเรียกนะครับผม รอแล้วนะครับผ่านแล้วนะครับนะตอนนี้รอชำระตังค์นะครับแล้วก็ รอ เอาเอกสารไปยื่นนะครับ โอเคครับ สองสี่สี่นะครับ สองสี่สี่ รอไปก่อนนะใกล้แล้ว รอก่อนครับ
สองหกหก ที่ช่องบริการสองค่ะ
แล้วผมนะเรียบร้อยเลยนะครับนะ นี่ พร้อมแล้วนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับนี่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับนะ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ นะครับ อืม ก็จะมี อันนี้ยังไม่รวมไม่รวมพรบนะครับนะพรบก็ เอ่อ สามเจ็ดเจ็ดนะพรบนะครับนะ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็มีค่า ต่อภาษีนะครับ ค่าต่อภาษีกรมขนส่งอีกหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ นะ ป้ายเหลืองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็กลับบ้านได้นะครับก็เอาแผ่นป้ายวงกลมไปติดไว้ที่รถนะ ส่วน เล่มพรบก็ไว้ใต้รถนะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับนู่นนี่นะครับผมเราจะได้ มีมีหลักฐานนะครับ นะ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมใครไม่เข้าใจอะไรยังไงคอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างนะครับผมกรมขนส่งคลองสี่นะครับคลองหลวง โอเคครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ